4 ประตู 1.9 ค่างวด 6,000 ตลอดสัญญานะ ชมเลยจ้าวัยรุ่นจ๋า นี่เป็น All New Isuzu D-Max 1.9 Blue Power โฉมปี 16 17
พูดเป็นเล่น
ผ่อนถูกถูกนะ
พูดเป็นเล่น
ทำไม
4 ประตูผ่อน6,000 หาจากไสไอ้
ผ่อนถูกกว่าไฟข้าวหลามอีก
หาจากไส
ไม่แสนกว่าโลนะผ่อนถูกกว่า D-Max ไฟข้าวหลามอีก ไฟข้าวหลามผ่อน 8,000 นะ เพราะว่าไฟข้าวหลามเมื่อผ่อนได้
ปาด
4 ปีถึง 5 ปี แต่อันนี้ผ่อนได้ถึง 7 ปีนะแอร์เย็นเจี๊ยบนะรถเดิมทีเป็นรถบริษัทนะครับนะมาพร้อมกับหลังคาก็เลยยกหลังคาออกไปแล้ว
โอ้
นะยกหลังคาออกไปแล้ว ผู้ใดอยากได้แม็กซิ่งเดี๋ยวเสียมใส่ให้นะล้อแม็กสามารถเลือกลายได้คือเก่านะที่ E 37 R P 1 4 8 RE 30นะจบรับรถที่0 บาทนะเดี๋ยวมึงนี้เฮ็ดสีให้เก็บงานให้เพราะว่าหากกันยกหลังคาออกมันมีหลังคาเครี่บอยมากก็เลยยกหลังคาเครี่บอยออก
เก็บซีให้อยู่นะ
โลเตียจัดทรงลงล้อนะมาจัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพ ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
แจ๋ว